สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับนะพามาชม เจ้าร็อกกี้นะครับร็อกกี้สองเจ็ดศูนย์นะครับนี่ก็มาถึงอู่ป๋าเหลาได้ สามวันแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาได้รีวิวให้ เอฟ ซี ดูนะครับนะ นี่วันนี้ก็นี่แหละครับพี่น้องเบิ้งฝนครับ ก็ติดภารกิจหลายอย่างครับใส่ปงใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เลย บ่ได้รีวิวให้เบิ้งนะครับเนาะแต่วันนี้มีโอกาสครับกำลังทำความสะอาดนะครับนี่กำลังราดน้ำยาล้างนะครับ ก็ เลยรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ก็คันนี้ขับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยเนาะนะครับ ใครที่ดูคลิปที่แล้วก็ลุ้นกันนะว่า ผมรถเก่าเนาะทุกคนเนาะรถเก่าก็ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเสียข้างทางหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันวิ่งมาก็ไม่มีนะครับ ปกตินะครับ เอ้ย มีสายลมรั่วหนึ่งเส้นครับ เปลี่ยนแล้วนะครับนี่ สายลมเส้นนี้รั่วครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ขับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ เพราะว่ารถก็ค่อนข้างสภาพดีนะครับ ข้างนอกอาจจะดูสีสันไม่สวยนะครับ แต่ถ้าคนดูรถเป็นก็จะรู้ว่า เอ่อโครงเหล็กอะไรนะครับ พวกกระซีเครื่องหัวอะไรยังเดิมๆเลยครับนี่ ยังไม่มีผุนะครับ เดิมบางครับ ดูประตูครับนี่ อันนี้ก็คือเหล็กแล้วนะครับ อันนี้คือสีนะครับนี่ บางมากครับ ดูอะ เดิมบางเลยครับทุกคน อันนี้ก้องๆเลยครับ นี่ โอ้ แทบแทบแบบคือเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นสภาพแบบเก่าเก็บอะ นี่นะครับ เครื่องเทอร์โบอินเตอร์ นะครับนี่เทอร์โบอินเตอร์นะครับสองเจ็ดศูนย์นะครับนอกนะครับ ถ้าเป็นเครื่องประเทศไทยเราจะเป็นเครื่องดำนะครับสองเจ็ดศูนย์ นะครับสองร้อยเจ็ดสิบแรงเหมือนกันแต่เป็นเครื่องดำนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับ นะครับเก่าญี่ปุ่นมันจะเหมือนกับสองเจ็ดศูนย์บ้านเราแต่เป็นสีส้มนะครับ แต่ว่าถ้าคูณกิโลวัตต์ตามตามแรงม้าเครื่องจริงๆ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยสิบห้าแรงนะครับนี่ ปั๊มสวยๆครับเครื่องแดงๆนะครับ ไม่ใช่เครื่องทำสีนะครับ เครื่องเดิมครับดูนี่ ดูได้ครับความเดิมของเขาครับเดิมจ๋าเลยนะครับ เครื่องเดิมๆสภาพสวยๆคัสซีไม่ต้องพูดถึงครับชุดเบรกโปรเฟียนะครับ ชุดเบรกโปรเฟีย ลาดเปียกๆนะ ฟังพูดนะ นี่ครับคัดทรงคัสซีคัสซีสีเดิมไม่เคยทำสีเลยครับ อันนี้ก็เหล็กแล้วนะทุกคนนะแล้วก็จะมีสีส้มที่มาจากศูนย์อีซูครับ แล้วก็สีดำเรานะครับ มีแค่นี้ครับคัสซีสวยครับช่วงล่างสวยครับสองเพลานะครับผม สองเพลาเกียร์ฟูลเลอร์นะครับนี่ เกียร์ฟูลเลอร์แท้ อู้สภาพไหม งามตัว สวยๆเลยครับ ดูคัสซีครับ คัสซีช่วงเนี่ยครับช่วงคอไม่มีสนิมเลยครับ ไม่มีบวมแม้แต่นิดเดียวเลยครับคัสซีสวยมากครับ นี่ด้านในนะทุกคนนะดูอะ ดูความสดของเขาอะป๊าดว่ะ สดครับสดมากระบบลากลูกครบนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอาลูกมา กระบอกดำเอ่อฐานกระบอกสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวครับดูเลยนะครับนี่ กระบงกระบอกแกนใหญ่ครับยี่สิบตันนะครับผม พื้นกระบะสวยไม่มียุบเลยนะครับนี่โครงกระบะไม่มีแตกไม่มีร้าวแต่สีไม่สวยแค่นั้นเองนะครับนี่ถ้าใครดูรถเป็นก็จะรู้นะครับ สีสันไม่ใช่ปัญหาครับ ขอแค่สภาพดีดูช่วงลงช่วงล่างครับนี่ คัสซีเลี่ยมๆอย่างนี้เลยครับ โบกงโบกี้แน่นนะครับไม่มีรอยเบียดนะทุกคนนะเห็นไหมไม่มีรอยเบียดนะครับนี่ถ้าใคร เป็นสไตล์อีซูจะรู้ว่าสีส้มนี้เป็นสีส้มเดิมโรงงานนะครับมาจากศูนย์เลยนะครับจากศูนย์อีซูของเราเลยนะครับ ทางไฮดรอลิกใหญ่นะครับนี่ คัสซีด้านใน สวยมากครับ ครับดูเลยครับนี่เยี่ยมๆครับเห็นไหมทุกคน นี่ครับคัสซีด้านในนะครับนี่ นี่ชุดลากลูกครบนะครับสายฟงสายไฟครบนะครับนี่เชือกผงเชือกเพลา เป็นสีด้านในก็จะมืดๆหน่อยนะ เอฟ ซี นะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สวยครับคันนี้ บอกเลยว่าสวยราคาไม่แรงนะครับใครที่สนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงครับดูพื้นกระบะ เอฟ ซี ดูพื้นกระบะครับ พื้นกระบะสวยมากครับไม่มีตำหนิเลยนะครับ แต่สีไม่สวยครับรถเจ้าของใช้งานน้อยครับแล้วก็ไม่ได้ลุยรถไม่เคยลงบ่อดินครับวิ่งถนน ลาดยางนะครับวิ่งทางเรียบครับดูฝาทงฝาท้ายไม่มีรอยดันแมคโครเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับเสาเสือไม่มีแตกนะครับ คันนี้สายอ้อยไม่ควรพลาดพลาดนะครับดูลำโพง มีแท่ลำโพงลากลูกครบเลยนะครับระบบลมระบบไฟครบเลยนะครับเพราะว่าตอนผมไปซื้อไม่ได้เอาลูกมานะครับเอาแต่ตัวแม่มาเนาะทุกคนเนาะนี่สภาพครับ ก็ถามว่าคันนี้มีเก็บงานตรงไหนบ้างถ้าสำหรับไปวิ่งอ้อยเนาะครับเนาะ สำหรับไปวิ่งอ้อยก็ นี่ครับ มี ต่อข้อครับต่อข้อขึ้นให้มันเสมอกับตัว ตัวเสาตัวหน้าครับนี่ต่อมาครับอย่างนี้แล้วก็ใส่ใส่เหล็กระแนงสักสามสี่ไม้ก็จะสวยเลยนะครับนะคันนี้แล้วก็วิ่งงานได้ทำบังทำบงทำบาได้ครับ ชุดนี้ ตกแต่งนิดหน่อยครับแต่ว่าให้ดูว่า ตัวรถถูกใจเราไหมนะครับนะตัวรถต้องให้เลี่ยมๆอย่างนี้นะครับดูอ่ะอู้เบิ้ง เอฟ ซี เบิ้งพ่อขางไหมพ่อขางซ้ำมันซ้ำกะละมังไหมครับใหญ่แห้งครับน็อตล้อครบทุกตัวนะครับนี่ น็อตแท้ไม่ช้ำเลยนะครับดูอ่ะ น็อตล้อไม่ช้ำเลยครับ เนี่ยเขาเรียกว่ารถที่สมบูรณ์นะครับนี่พอบุกงบุกกี้ลูกยงลูกยางใหม่ๆเลยครับสวยมากครับ ครบทุกตัวครับอีซูแท้นะครับ ติดเครื่องดิ ติดเครื่อง เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมเลยครับ ติด เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมนะครับว่า จะเครื่องจะสดแค่ไหนนะครับคันนี้เป็นเครื่องเพิ่งยกมานะครับ แยกน้ำมันดู พี่ไล่กองสุลาไหม ตึงวะ ตึงกับติดไหม ติดเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงดึง เออ นี่ครับประมาณนี้ครับ สภาพเดิมๆเกียร์ฟูลเลอร์เครื่องสองเจ็ดศูนย์บ้านเราแต่สามร้อยสิบห้าแรงนอกนะครับ สองเพลานะครับยางไม่สวยครับยางโหลนนะครับนี่ยางโหลนเส้นนั้นแตกเส้นนี้โหลนนะครับแต่ยางหน้าสวยครับก็มีสับมีเปลี่ยนบ้างครับต้องไปสับเปลี่ยนเอานะครับก็ ย้ายยางหน้ามาไว้ยางหลังซื้อยางหน้าใหม่ก็ได้นะ อู้ ปาดฟังเสียงครับทุกคน นี่เสียงเครื่องนะครับเนี่ย เป็นไงครับ นี่เครื่องติดแล้วนะครับ นิ่มๆครับผม สภาพสมบูรณ์นะครับดู จงจงอางเนี่ยไม่มีไม่มียุบเลยนะครับเห็นไหมก็รถมันไม่เคยใช้งานหนักนะครับมันแค่สภาพเก่าเก็บเฉยๆครับมันก็เลยอยู่สภาพนี้ครับดูเครื่องครับ ดูเครื่องครับ เปิดฝาน้ำมันเครื่องดิ แอง สภาพ กิ๊กๆเลยครับทุกคน นี่ครับเครื่องนิ่มๆครับผม ดู ไม่มีไอเลยครับ เครื่องดีครับ ไม่มีไอเลยครับ เสียงนิ่มมากครับดู เครื่องเทอร์โบนะครับนิ่มๆเลยครับ ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูครับ สภาพนี้หาได้ที่ไหนครับผม เอฟ เอ็กซ์ แซด ล็อกกี้นะครับนางฟ้านะครับผมดู ครับ ไม่มีไอเลยครับ ภาพบางแห่งเทอร์โบอินเตอร์นะครับนี่ คัสซีสวยครับแค่สีเดิมนะครับไม่เคยทำสีนะครับ คัสซีสวย ครับดู สภาพเขาแบบ สวยมากครับ เอา เอฟ ซี ดูคัสซีด้านในเอาเนี่ย ถ้าสภาพนี้ไม่ใหม่จะไปเอาสภาพไหนใช่ไหม มันเดิมมากครับแล้วก็ไม่มันไม่ช้ำอ่ะดูบูทบูทดำบูทอะไรอ่ะยังแน่นเลยครับ มันไม่ช้ำครับเนี่ยดูพื้นกระบะ ไม่มีทะลุแม้แต่หน่อยเดียวนะครับคันนี้สวยมากครับเกียร์ฟูลเลอร์ดีคัสซีช่วงคอก็เลี่ยมๆอย่างนี้เลยครับ เกียร์ฟูลเลอร์หัวก็ถือว่าสวยนะ หัวสวยแต่ว่าต้องไปเก็บสีเพราะว่ามันเดิมบางครับ ใครอยากไปทำสีได้เห็นไหมเดิมบางมากครับ มอดมอด นี่ครับก็อย่างที่ผมบอกครับสภาพมันแจ่มนะครับทุกคน ส่วนใครที่หาช่วงล่างนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ตัวนี้เป็น แซด เอ็ม นะครับ แซด เอ็ม ของเมกานะครับสามยี่นะครับผม สภาพสวยๆกับกาวเดิมนะครับนี่ไม่เคยรื้อนะครับ สภาพสวยทุกคนนี่ใครอยากได้ก็ไปครบๆเลยนะครับ มีแท่นลำโพงลากลูกก็มีขายนะครับนี่จะเอาแท่นไหนว่ากันมา เค ที เค นะครับ นี่สภาพกาวเดิมดูยังไง นี่ครับกาวเดิมดูยังไง แล้วก็รื้อหรือไม่รื้อดูยังไงครับดูนี่ครับนี่เห็นไหม น็อตนี้ยังไม่มีรอยขยับเลยครับจากศูนย์ครับมีกอง มีเขาเรียกว่าอะไรนะกองน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับสิบน็อตสองตอนนะครับ ข้อข้างก็จะใหญ่ๆนะครับของฮีโน่นะครับ เดิมไม่เดิมดูตรงไหนนี่ครับ ดูกาวครับพี่น้องดูกาว นี่ อย่างนี้เขาเรียกว่ากาวเดิมจากฮีโน่นะครับจากศูนย์ฮีโน่เลย นะครับ สภาพนี้สวยครับ แล้วก็นี่ เพจอะไรก็ยังอยู่นะครับเบรกใหญ่ครับผม เบรกใหญ่มากโบกงโบกี้ไม่มีหลวมครับแน่น ใครสนใจก็ลองว่ากันมานะครับ เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง ติดต่อได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลำลาไปกับเจ้าล็อกกี้นะครับเนาะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ คลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ